อากาศร้อนๆ ครับ มาครับ มาครับ สวัสดีครับ อากาศร้อนๆ กินหมากม่วงเบา คัก คักหลาย คักโพด น้ำพริกอ้ายชาย น้ำพริกน้ำปลาหวานครับ สุดเท่านั้นเลย แซ่บ แต่ประเภทเข้าห้องน้ำบ่ต้องสืบ จั่งซี้เลย เข้าห้องน้ำบ่ต้องสืบ ซี้เลยครับ โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว จั่งซี้เลย แซ่บหลายนี่ จั่งซี้น่ะ
มา
นี่น่ะ นี่น่ะ จั่งซี้น่ะ
ทำไมต้องไม่ไลฟ์สด
มันได้ ไลฟ์สดไม่ได้ โทรศัพท์มันห่าง
พัง ร้อนๆ เปรี้ยวๆ กินแล้วก็ยังไง
ขี้แตกครับ
<laughs> เอาลวกแล้ว กินแล้วก็
บ่เหลือ ขี่สะดวกเลย นี่ นี่ มันอยู่ประเทศเมียนมา ประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาทำงานอยู่ไทย เนี่ย แต่ก่อนมันอยู่บ้านตัวกระเปียกนี่ ผมไปเห็นตั้งแต่ 10 ปีก่อน ฮะ
ฮะ แค่เข้างานไม่ถึง 2 ปีนะ เห็นก็มั่วแล้ว
จะมั่วไปหมดแล้ว
ไม่ใช่
รายการนี้มั่วครับ
มั่วซั่ว
ไม่มีสาระใดๆ ทั้งสิ้น
ถูกบ้าง ไป
ไปยกช่วยเขา สงสารยกไม่ได้ ตัวเล็กเกินไป มีน้ำใจ เกิดเป็นคนเราต้องมีน้ำใจครับ ยก
แล้วไลฟ์สดดิเนี่ย ตอนเนี้ย
ไลฟ์สดไม่ได้
ทำไม
เครื่องโทรศัพท์มันร้อน
เออ ใช่
มันร้อนมันดับเลยเมื่อกี้
ใช่
โอ้ พ่อครับรุ่นนี้ เข็มขัดนี่บ่ต้องรัดแน่น เพื่อเข้าห้องน้ำ จวดเทื่อเดียวเลย
เนี่ย ตั้งยังไงดีมั้ง
มะม่วงเบา ของอ้ายผม อ้ายรุดลาวซื้อมา สุด กินหน่วยเดียวพอครับ มันสิแก้กางเกงบ่ทัน มันสิถอดส่งบ่ทัน <laughs> กินหน่วยเดียวพอแล้ว มันสิถอดส่งบ่ทัน แซ่บ น้ำพริกหวาน สุดยอด ผมบอกไว้ก่อน
เอา
น้ำพริกหวานอ้ายชายผมนี่ เฮ็ดสุดยอด
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว พอแล้ว มันจะถอดกางเกงไม่ทัน